สนับสนุนโดย ASRock by ComSeven สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Complete ก็ขอนำเสนอ Motherboard ขนาดเล็กในรูปแบบของ ITX มานำเสนอให้ได้รับชมกัน ซึ่งตัวที่กำลังพูดถึงอยู่นี่ก็คือ ASRock H หกเจ็ด M ITX ซึ่งตัวนี้นะครับก็รองรับ ซี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Sandy Bridge ในซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าห้า และแน่นอนครับว่าเป็นตัวที่ได้รับการแก้ไขเรื่องพอร์ต SATA สอง มาเรียบร้อยแล้ว โดยจะระบุเป็นรหัส บี สาม ครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัว Motherboard เราก็มาดูในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ที่แถมมาในกล่องกันก่อนเลยครับ ซึ่งก็จะมีคู่มือ แผ่นไดรเวอร์ สาย SATA และที่สำคัญครับ มีแว่นตาสามมิติติดมาให้กับแพ็กเกจชุดนี้ด้วยครับ เอาละครับ ก็มาถึงตัวเอกของงานนี้นั่นก็คือ ASRock H หกเจ็ด M ITX ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็น Motherboard ITX ที่มีขนาดเล็กที่สุดที่มีอยู่ในขณะนี้ และรองรับ ซี พี ยู ทั้ง Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด บนซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าห้า ครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี XFast ยู เอส บี ซึ่งจะทำให้การโอนถ่ายข้อมูลของคุณนั้นมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นจาก ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในส่วนของการสนับสนุนหน่วยความจำหรือว่า แรม นั่นเองครับ ก็รองรับหน่วยความจำแบบ ดี ดี อาร์ สาม ได้สูงสุดถึง สิบหก กิกะไบต์ บนบัส หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ถึงแม้จะเป็นบอร์ดขนาดเล็ก แต่ก็มีสล็อต พี ซี ไอ อี สำหรับการติดตั้งการ์ดจอเพิ่มเติมได้ครับ ส่วนของฐาน BIOS ก็ติดกันแบบแนวตั้ง เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อประหยัดพื้นที่กันเลยทีเดียว มาดูที่ Heatsink ระบายความร้อนชิปเซ็ต ซึ่งก็มาในรูปแบบเล็กกระทัดรัด พร้อมกับโลโก้ของ ASRock ติดอยู่อย่างสวยงาม มาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับ ก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาตรฐานทั่วไป ทั้ง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ พอร์ตเชื่อมต่อจอทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ เอ ดี วี ไอ และ D-Sub เรียกได้ว่ามีมาให้กันครบทุกรูปแบบเลยทีเดียว มาดูกันที่พอร์ต SATA กันบ้าง ซึ่งก็มีมาให้แบบพอเพียง ทั้งหมด สี่ พอร์ต ซึ่งเป็น SATA สอง จำนวน สอง พอร์ตที่เป็นสีขาว และ SATA สาม อีก สอง พอร์ตที่เป็นสีน้ำเงินครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา motherboard ขนาดเล็กราคาประหยัดที่รองรับ ซี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Intel อย่าง Sandy Bridge หรือจะนำไปทำเป็น เอช ที พี ซี เพื่อไว้สำหรับการดูหนังในรูปแบบ Full เอช ดี รวมไปถึงสามารถรองรับระบบ สาม มิติ เจ้า ASRock H หกเจ็ด M ITX ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียว